วันนี้นะคะเราจะมีรายการล้วงลับตับแตก
เอาเลยครับ
รับลวงพลาง
9:15ต้องไป
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ขอเชิญต้อนรับคู่รักชาวหอนะคะ
อ้าว คู่แรกครับคู่แรกเป็นใครบ้างฮะ พี่หมอไอ้พี่คุณหมอไอ้พี่ถาวร
พี่ถาวรกับพี่ติ๋มค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญครับผม คู่สองครับผม
คู่สองพี่หมอหานกับพี่แอ๊กค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ครับขอเรียนเชิญนะครับผม เพราะ
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
นี่นะผม พี่ถาวรครับ
เชิญพี่ถาวรค่ะ
อะไรเหรอไม่
พี่ติ๋มเชิญทางนี้ค่ะพี่ติ๋ม <laughs> นั่งใกล้กันนิดนึงค่ะนั่งใกล้กันนิดนึง พิธีกรนั่งหัวท้ายค่ะ
ขอไมค์อีกสักสองตัวได้ไหมครับผมสองอันได้ไหมฮะ ทดสอบขอไมค์อีกหนึ่งอันมีไหมครับผมไมค์
คือว่าดิฉันตื่นเต้นมากค่ะที่จะได้ถามถึงความรักของพี่ๆนะคะซึ่ง เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าพี่ทั้งสองคู่บนเวทีนี้เนี่ยได้ร่วมหอกันเอ่ยตามคำของพี่ตันนะคะ
ครับผม
ประโยคสุดท้ายเนาะ
ทีนี้เนี่ยเอาเดี๋ยว อาจจะให้พี่เขาแนะนำตัวสักสั้นๆก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเริ่มจากท่านฝั่งนู้นพี่ถาวรเชิญเลยครับผม
ใช่ใช่ พี่ถาวรเชิญเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์เผ่าแล้วก็ พี่ๆทุกท่านนะครับคงเอ่ยชื่อได้ไม่ครบทุกคนนะครับขออนุญาตทักรวมๆก่อนอื่นเนี่ยนะครับขอชื่นชมพี่ๆทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ พี่แข็งแรงมากครับ ผมขึ้นมายังนั่งหอบอยู่พักหนึ่งนะฮะ โอ้โหนี่เป็นวัดความแข็งแรงจริงๆไม่งั้นขึ้นมาไม่ได้ผมเข้าหอปีหนึ่ง 2516 นะครับวิศวะจุฬาครับ
ค่ะ พี่ติ๋มเชิญเลยค่ะ
เชิญพี่ติ๋มครับผม
สวัสดีค่ะ ติ๋มนะคะ คณะหอค่ะ คณะหอ18ครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ครับ อ่ะอีกหนึ่งคู่ที่อันนั้นก็คู่ที่หนึ่งอ่ะคู่ที่สองขอเรียนเชิญครับผม
ค่ะพี่แอะนะคะ ประภาสีโสฉันทบุตร ครุศาสตร์13ค่ะ
เอ
ครับผม ด้านข้างผม
ผม หานสุฉันทบุตรนะครับคณะแพทย์ ปี 2510 นะครับเข้าหอปลายปี 10 แล้วก็อยู่เพียงแค่2
ครับ
ปีเพราะว่าต้องข้ามไปเรียนที่ต้องไปอยู่ที่คณะแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่แค่1ปลายปีถึงปลายปี 12 เท่านั้นครับเพราะนั้นก็ รุ่นพี่เพื่อนน้องๆก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นผมเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ครับ
เอาผมไหนๆไม่นะฮะไม่อยู่ที่พี่หานนะฮะหมอคุณหมอหานแล้วนะนี่ผมเล่าความในใจนะตอนนั้นผมก็พยายามจะจีบแพทย์นะ
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ไม่เจอเลยไปไหนก็ไม่รู้ตอนปีหนึ่งนะไม่เจอเลยนะฮะผมก็เสียดายนะฮะ
แต่ว่าพี่หานเนี่ยนะอยู่หอ2 ปีใช่ไหมคะพี่
อยู่ 2 ปีครับ
ครับ
แต่ว่าพี่หานรักหอมาก
อ่า
ดูสิพี่หานวันนี้นะคะมาถึงตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสัมภาษณ์พี่ค่ะแต่ว่าคุณดำรงดิฉันจะบอกว่าบนเวทีสองท่านเนี้ยผู้หญิงสองท่านเนี้ยคือครุศาสตร์นะเธอ
ครับ โอ้ย
แต่ว่าฉันไปอยู่ที่ไหนทำไมฉันไม่มีคู่
คือ
พี่ๆคะคือมันช้าไปแล้วค่ะถ้าจะให้พี่แนะนำตอนนี้คงไม่ได้แล้ว
ทำบุญนะทำ
หนูก็เลยจะมาฟังเคล็ดความรักของพี่ๆแล้วล่ะเชิญพี่หมอหานก่อนเลยค่ะ
ครับ ไม่พี่หมอหานะตอนนั้นนะไปจีบเป็นยังไงครับผมอยากรู้ตอนนั้นฮะ
คือมันเริ่มต้นจากการที่ ของหอนะครับเราส่งกีฬาแข่งขันคือเหมือนเป็นคณะหนึ่งไปสู้กับไปแข่งกับคณะอื่นๆนะครับ
อืม
ก็เป็นของคณะหอพักนะฮะ
อ๋อ
หอพักนิสิตจุฬานะครับก็ มี กีฬาชนิดหนึ่งที่เราเก่งมากอะคือ เน็ตบอลนะครับตอนนั้นเน็ตบอลผู้หญิง
เน็ตบอลคืออะไรคะพี่หมอ
นะครับ เขาเน็ตบอลคือมันเหมือนกับ
เหมือนวอลเลย์บอลไหมคะ
มันไม่ใช่ครับเหมือนเล่นบาสอย่างนี้นะครับแต่ลักษณะคล้ายๆกัน
อ่
ครับ
นะครับของเราเก่งมาก
าค่ะ
เราเก่งมากคราวนี้เน็ตบอลของผู้หญิงเก่งมาก
อืม
นะเรียกว่าชนะเรียกว่าคณะอื่นกลัวมากครับ
ค่ะ
เราก็เขาก็ต้องการ ความแข็งแกร่งโดยให้ ของพวกไอ้นิสิตชายเนี่ยฮะนะชาวหอพักนิสิตชายที่สนใจหรือว่าที่ใครที่เก่งกีฬาก็ไปช่วยซ้อมให้เพราะนั้นมันก็เริ่มจากจุดนั้นไปซ้อมที่หอหญิง
ครับ ครับผม โอ้ย
นะครับพอไปเริ่มนั้นปั๊บเราก็ถือโอกาส
ได้เรื่องแล้ว
แต่ มันได้เรื่องคือเรา ได้กินอิ่มอะว่างั้น <laughs> เพราะว่าเราได้อาหารนะอานิสงส์จากอาหารจากหอหญิงเขาก็ให้เราด้วยพอซ้อมเสร็จปั๊บเขาก็ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นอาหารอันนั้นน่าจะมาจาก
ครับ
คุณประภาสี
โอ้โห
มันกันเป็นเหมือน บริจาคยกให้ก็แล้วกันนะ
ครับ
เราก็จุดเริ่มต้นจากอันนั้นนะเขาก็คงเห็นเราแล้วก็กิจกรรมของหอทำให้เราได้เจอกันแล้วที่สำคัญก็ตอนที่ไปออกค่ายนะครับ
ครับ
ไปค่ายก็ค่ายเนี่ยก็จะทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักสนิทกัน
ครับ
นะครับผมก็มีความประทับใจของ ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ เขาสอนหนังสือเด็กๆนะครับเขาเรียนครุไปสอนหนังสือเด็กๆผมก็ไปในฐานะเป็นนิสิตแพทย์อะไปแจกยาไปนั่นก็ไปสังเกตเอ๊ะทำไม นิสิตหญิงคนนี้เป็นครูทำไม จึงสอนเด็กได้ดีจริงน่ารักมาก คือโดยปกติแล้ว ผมเนี่ยจะเป็นคนที่รักและบูชาครูอยู่แล้วเพราะว่าญาติพี่น้องผมมีครูเยอะ
โอ้โห
ตายแล้ว
ความประทับใจของความเป็นครูของครุศาสตร์แล้วได้เห็นเขาไปสอนเด็กๆเขาไปแนะนำเด็กๆความประทับใจก็เริ่มมีตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ
ครับผม ถ้า
ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งผมเคยไปพักอยู่กับอาจารย์บำรุงสุขศรีหอำไพนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งคณะนิเทศศาสตร์นะใครคงจำได้ว่าจากไอ้สมนะครับ จากสมสื่อสารมวลชนและการประชาสัมพันธ์นะครับก็มาเป็นนิเทศศาสตร์ก็อาจารย์บำรุงสุขเป็นผู้ก่อตั้งแล้วแฟนผมไปเคยพักอยู่กับท่านนะท่านก็ดูแลผมแล้วก็แฟนอาจารย์บำรุงสุขเขาชื่อประภาสีครับ
เอาฮะ
สิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะกระตุ้นอยู่ในใจว่าชื่อประภาสีนี่ก็อยู่ติดอยู่ในใจตั้งแต่นั้นมานะครับ
อยู่ในใจด้วยค่ะ
ครับผม นี่
เห็นนะครับ
แหละนี่เรียกว่านี่แหละความรัก <laughs> จุดเริ่มต้นนะฮะ
จุดเริ่มต้นนะครับ
จุดเริ่มต้นก็คือกีฬาและการได้รับประทานอาหารซึ่งพี่แอ๊ะเนี่ยนะคะนำมาให้
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นความน่ารักของพี่แอ๊ะที่แบบว่าอยู่กับเด็กๆเนาะ
อืม
ทีนี้ขอข้ามจากพี่หมอมาถึงพี่ถาวรเห็นไหมเราจะถามฝ่ายชายนะ
โอเค ครับผมก่อนที่เราจะฟังฝ่ายหญิงนะฮะเราเอาให้ฝ่ายชายให้จบก่อนฮะ
ใช่ทีนี้พี่ถาวรคะแล้วคู่ของเราล่ะคะ ไปจีบพี่ติ๋มได้อย่างไรมีอะไรเป็นที่มาที่ไป
มันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าในนี้ผมเชื่อมีหลายคนรู้เบื้องหลังพอสมควร
<laughs>
เดี๋ยวพลาดตรงไหนเข้าเดี๋ยวพลาดคือ
รับรวงพลางรับรวงพลาง
เรื่องผมเนี่ยถ้าจะเล่าเนี่ย มันคือบุพเพสันนิวาส
โอ้โห
แล้วต่อด้วยพรหมลิขิต
อื
อือหื
ม
อ
สองเรื่องควบเลยแต่
สองเรื่องควบ
อ่า
ว่ามันต้องเริ่มต้นจากติ๋มก่อนนะขออนุญาตเพื่อจะได้เชื่อมเรื่องได้นะครับ
ครับ
เริ่มจาก
ค่ะ ก็คือ มีงานรับน้องใหม่หอนะคะปี 2518 ติ๋มเนี่ย ในซุ้มเขาก็จะมีเฟรชชี่แล้วก็พี่หมอพี่จูพี่ซีเนียร์พี่ซูเปอร์ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย วันนั้นเนี่ยติ๋มได้ ผูกข้อมือกับ วิสิตจำได้เป็นหนุ่มวิศวะปีหนึ่งเหมือนกันพอผูกข้อมือเสร็จไปถึงซุ้มจูเนียร์ ก็มีพี่อยู่คนหนึ่งก็ถามว่า น้องคณะอะไร
เสียงอย่างนี้เลยนะคะ
เสียงเข้มเนี่ยเสียงเข้มด้วย
ค่ะ น้องคณะอะไร วิศวะครับ แล้วน้องล่ะ ครุศาสตร์ค่ะ วิศวะกับครุ ไปกันได้
อืม
มีความรู้สึกว่า พี่คนนี้เนี่ย ทำไม แสดงท่าอย่างนี้ไม่ชอบค่ะเกลียด
<laughs>
ต้องบอกเลยนะคะว่าโอบเย็นวันนั้นต้องไปเล่าให้เพื่อนซึ่งเป็นรูเมทครุศาสตร์ด้วยกันคือจุ๋มอะค่ะจุ๋มกับติ๋มจะอยู่ด้วยกันชั้น10ฉันเจอพี่จูเนียร์ เขาดูถูกเรา เพราะว่าเราจะรู้ว่าวิศวะจะต้องคู่กับอักษรใช่ไหมคะ
อ๋
ครับ
อใช่เป็นตำนาน
ค่ะเนี่ยทำท่าแบบ วิศวะครุ ไปกันได้ อย่างเงี้ยค่ะคือท่าทางของเขา ก็คือพอหลังจากนั้นก็ พอลงมาที่หอก็จะเจอใต้ถุนหอให้มาโฟนเรียกแล้วเราก็ ปีหนึ่งใช่ไหมคะสมัยนั้นเรียกว่าโฟนเราจะไม่เรียกว่าคอจะเรียกเขาจะมี ไปหา หอหญิงแล้วเวลาไปเรียนก็จะไปเจอ ที่หน้าหอบ้างแล้วก็จะไปเจอตามงานรับน้องหรือไม่ก็ไปทานข้าวหอชายก็จะเจอ ทำไมเจอพี่คนนี้บ่อยจังเลย
ก็พยายามให้เจอพี่ติ๋ม
นั่นนะคะ
เขามาวนเวียนอยู่ใกล้ๆ
พยายาม จริงๆอ่ะเขาเฝ้าซุ่มมานานแล้วแล้วเขาพยายามให้เจอ
คือ
ต่อเนื่องมาที่พี่ถาวร
<clears throat> ต้อง ต่อมาที่ฮะคือ เรื่องทั้งหมดเนี่ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะฮะ
แหมไม่มีการยอมรับกันซะด้วย
เพิ่งมารู้หลังจากแต่งงานไปหลายปีแล้วก็ถึงเล่าให้ฟัง
โอ้โห
ละฮะ
นะครับคือโบราณสอนว่าเกลียดอย่างไหนมักจะได้อย่างนั้น
อ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ยังโสดเนี่ยนะฮะอาจารย์ต้องตั้งใจเลย
ืม
ตั้งใจเกลียด
ฉันเกลียดผู้ชายหน้าตาดีฉันเกลียดผู้ชายรวยฉันเกลียดผู้ชายที่ไม่กินเหล้าฉันเกลียดผู้ชายที่ไม่เล่นการพนันฉันเกลียดผู้ชายที่นิสัยไม่ดีต้องนึกไว้อย่างนี้
เดี๋ยวพี่ถาวร มันทันเหรอคะพี่
มันยังทัน อย่าเพิ่งสิ้นหวังมันจะได้ตรงข้ามมันจะได้ตรงข้าม
โอเคโอเค
ได้ตรงข้าม คือผมเนี่ยใสซื่อบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่รู้เลยฮะคือรับน้องหอเนี่ยเราก็เล่นกันสนุกสนุกไอ้ผูกมือกันเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาทำแต่วันนั้นก็อาจจะ action ทำเป็นเก๊กทำเป็นอะไรเล่นไปอย่างนั้นแหละไม่รู้หรอกครับว่าเขาฝังใจเราตั้งแต่วันนั้นนะ อันนี้เป็นภาค
แค้น แค้นนะแค้นนะมีแค้นเลยนะมีแค้นนะพี่นะ
โอเค
เป็นภาคบุพเพสันนิวาสก็คือเริ่มต้นเนี่ยในบุพเพสันนิวาสเนี่ยพระเอกเขาเกลียดนางเอก
มี ใช่
อ่
อันนี้เรา
อืม
า
ย้อนกลับก็คือนางเอกนี่เกลียดพระเอก
อ
อ่า
อันืนี้ภาคแรก
ม
ครับ
เดี๋ยวภาคพรหมลิขิตมีอีก
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอไปที่พี่แอะเลยค่ะ
อ่า
หลังจากที่พี่หมอหานก็ประทับใจแล้วเดินหน้าจีบ
กีฬามีอาหารแล้วก็ไปเป็นคุณสอนคุณครูสอนเด็กอะไรนู่นนี่นั่น
ครูเป็นครูสอนเด็กค่ะ
รู้ตัวไหมว่าเขาเริ่มแบบที่
ตอนนั้นพี่ไม่ทราบเลยค่ะ
อือหือ
แต่ว่าจำได้ว่าหอหญิงเนี่ยไฮโซมากนะคะ
ครับ
หอชายเนี่ยคือวิธีการรับเด็กเข้าหอเนี่ยหอชายเขาจะเลือกคนจนๆลูกคนจนๆนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะเรียกมีสตังค์น้อยฮะ
<laughs> แต่หอหญิงเนี่ยเลือกแบบต้องมี connection ต้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่
ครับ
เราอยู่หอหญิงเราก็เป็นนางฟ้าเลยนะคะ
า
ครับ
แล้วเรามองหอชายแบบอุ้ยไม่เอาไม่เอาแน่นอนหอชายแบบนั้นเลยนะคะหอชายใส่เสื้ออะไรนะผ้าดิบ
พระเดช
หอหญิงจะใส่ ยาวอ่ะชุดแม็กซี่เวลาไปงานอ่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
เราก็จะไม่เดินกับหอชายเลยอ่ะนะคะแล้วทีนี้แต่เรื่องอาหารเนี่ยบังเอิญเนี่ยหอชายที่ยากจนต้องไป <laughs>
หอชายที่สตังค์น้อย
เล่น
ส
อ่ะ
กีฬานะคะ
ตังค์น้อยสตังค์น้อย
แล้วทางหอหญิงก็ประกาศว่าถ้าใครไม่อยากกินน้ำชาเขาจะมีน้ำชาให้นะคะชาร้อนชาใส่นมอ่ะก็ให้บริจาค <laughs> บริจาคเพื่อให้นักกีฬาหอชายกินใช่ไหมฮะพี่ก็กลัวอ้วนพี่ก็บริจาคทุกวันทุกวัน
โอ้โห
โดยไม่ทราบว่าพี่หากินของพี่ทุกวันทุกวัน <laughs> แล้วก็แต่ก็ไม่ได้สนใจพี่หานเลยนะคะ เพราะว่าพี่
แล้วพี่แอ๊ะรู้ไหมคะว่าที่บริจาคไปเนี่ยพี่หานเป็นคนทานทุกวัน
ใช่ใช่ค่ะพี่หานมาบอกตอนหลัง
อ๋อ อ๋อค่ะ
<laughs> เพราะว่าเป็นชาร้อนนะคะของพี่เป็นชาร้อนของคนอื่นอาจจะเป็นกาแฟโอวัลตินนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่นี้พี่เป็นเด็กเกาะสมุยนะคะแล้วพี่เป็นคนที่ ambition สูงมาก พี่ตั้งปณิธานไว้เลยว่าถ้าพี่มีแฟนนะคะพี่ต้องเอาลูกคนรวย
อืม
ครับผม ต้องสูงต้องสูงไหมสูงขาวตี๋
หรือ โน ต้องนามสกุลใหญ่
โอ้โห
ต้องคนรวยนามสกุลใหญ่โต
ครับ
แต่ถ้าไม่รวยมีข้อแม้อีกก็ต้องเรียนเก่ง
อ่าอ้าวเป็นหมอพี่หมอเล่นเก่ง
นะคะ ดังนั้นพี่ มีแฟนทุกมหาลัยเลย <laughs> คนจีบพี่เยอะมากนะคะ ทีนี้พอพี่หานเราชักพี่หานเขาน่ารักอะตรงที่ว่าเขาอารมณ์ดีอะค่ะ
อ่าใช่
อยู่ที่หอหญิงสมัยก่อนหอชายก็จะแวะมาเที่ยวใช่ไหมคะแล้วเวลาเราอยากมีความสนุก ให้คนมาร่าเริงเงี้ยเพื่อนก็บอกไปตามพี่หานมา <laughs> เพราะว่าพี่หานจะพูดตลกตลกให้เราฟังอะไรเงี้ย
อ่าค่ะค่ะ
นะคะในนี้เริ่มมาสนิทกันพี่เป็นคนที่เลือกอะค่ะ พี่ก็ถามพี่หานก่อนเลยใครมาจีบพี่พี่จะถามนะคะพ่อแม่ทำอะไรกิจการอะไรอะไรพี่จะถามหมด <laughs> พอพี่หานบอกว่าที่บ้านทำนา โอ้คะแนนตกไปเหลือศูนย์
ตอนนี้ฮะ
คะแนนตกไปเหลือศูนย์เลยอ่ะไม่เอาไม่เอาแน่นอนคนนี้ <laughs> อย่างนั้นเลยนะคะ
ไม่เป็นสเปคใช่ไหมคะไม่ใช่สเปค
ใช่แล้วพี่หานก็รับทุนจุฬาสงเคราะห์ นะคะ
อืมค่ะ
แล้วพี่หานก็ทานอาหารที่สนจ.อะค่ะ
ทุนอาหารกลางวัน
พี่เดินกลับ ใช่ค่ะพี่เดินกลับมาจากคณะครุใช่ไหมคะพี่ก็จะหลบพี่ไม่ให้พี่หานเห็นพี่กลัวพี่หานเห็นพี่ แล้วพี่หานจะอายนะคะพี่หานก็บอกตอนหลังมาบอกว่าโอ้ยไม่งั้นพี่หานจะเรียกให้มากินเลย
อ๋อ
<laughs> อาหารดีกว่าข้างนอกเยอะอาหารดีมากๆนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ ก็มีแฟนไปเรื่อยๆ <laughs> พี่หานก็ไปเรียนคณะแพทย์แล้วนะคะ ก็เริ่มสนิทกันเมื่อไปค่าย
ครับ
พี่ไปค่ายสจมมาก่อน
อ๋อ
อืม
พี่หานก็ไปค่ายสจมแต่ไปคนละค่ายกัน พอมาค่ายหอเขาก็เอาคนที่มีประสบการณ์จากค่ายสจมมาตั้งค่ายหอ
ครับ
ก็เริ่มสนิทแล้วแต่พี่หานไม่มาทำงานเลยตอนเตรียมค่ายเนาะ พี่ต้องมาเตรียมยาเตรียมอะไรให้เขาหมดเลย
อืม
พี่ก็โอ้หานนี่คนไหนเนาะทำไมไม่มาดูงานเลย <laughs> เราต้องทำงานแทนนะคะแล้วก็นั่งรถไฟไปทีนี้พอนั่งรถไฟไปกาญจนบุรีนะคะค่ายแรก พี่หานก็คงสังเกตว่าคนไหนชื่อประภาสีเพราะว่าเขาประทับใจกับอาจารย์ประภาสี
ค่ะที่บ้านที่พี่
อืม
พอลุกขึ้นแนะนำในรถใช่ไหมคะว่าชื่อประภาสีพี่หานก็ลุกขึ้นดูเลยว่าคนไหนชื่อประภาสีอะไรเงี้ยค่ะ
หานไปอยู่ อ่าค่ะ
ก็เริ่มสนิทกันมาแล้วก็มีแฟนไปเยอะมากจนกระทั่งรู้อยู่ว่าคนนี้รักเรา
ครับชอบแอบชอบอยู่แอบชอบอยู่
เพื่อนคารุก็บอกว่าอย่าลืมพี่หานนะเพราะพี่หานมีทองที่หัวใจ
อ่า นี
นี่่
นี่
ประโยคเด็ดค่ะประโยคเด็ด
นี่ นี่ พี่หาเนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนพี่แอะนะ
ใช่ใช่
ใช่พี่
ต้องขอบคุณเพื่อน
ใช่
เพื่อนครุศาสตร์นะคะเขาพูดถึงทุกวันนี้เลย
ค่ะ
พี่ก็ไปมีแฟนมาเยอะแยะเลยเขาทิ้งเรามั่งเราทิ้งเขามั่งอะไรแบบเนี้ย ในที่สุด
แต่สุดท้ายก็คือพี่หานนี่แหละที่เป็นคู่ชีวิต
มาเราก็มองว่าคนนี้แหละรอเราอยู่ใช่ไหมพอหามาจบสิ้นแล้วเอามาหาคนนี้ดีกว่า
ค่ะ
โอ้ยพูด
<laughs> ว่าเขารอเราอยู่อ่ะ
ขนลุกทุกทีเลยพอ
นี่แหละค่ะ
จบแบบ happy
ใช่
แล้ว
ending
ใช่
ก็เป็นต้องบอกน้องๆนะคะน้องๆก็จะได้เป็นข้อคิดนะคะ
ขนลุกทุกทีเลย อ่า
เป็นคู่แต่งงานที่ไม่เคยทะเลาะกันนะคะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเป็นคู่แต่งงานที่ไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่ ไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่พูด
ก็พี่หานอารมณ์ดียิ้มตลอดเวลา
ไม่พูดพี่หานยอมค่ะ
ก็พี่หานบอกว่ารักและเคารพครูบาอาจารย์
ครู
แล้ว
เพราะฉะนั้นก็บอกอยู่แล้วค่ะว่ารักและเคารพ
อืม
นะคะ
ไม่พูดเสียงดังกันด้วยนะคะ
นะฮะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ถ้าตอนลูกเล็กๆเนี่ยพอเราพูดเสียงดังหน่อยลูกจะถามว่าทำไมสองคนนี้พูดเสียงดังกัน
แต่ขอโทษนะแล้วเวลาอยู่หน้าบ้านกับหลังบ้านคุยกันยังไงอ่ะ
ค่ะ
คือเสียงไม่ดังไงตะโกนได้ยินไหมฮะหน้าบ้านหลังบ้านนะฮะ
ไม่ก็ไม่ตะโกนค่ะก็จะเดิน
เอาโอเคมีหลังบ้านคือ
โอเค
แล้วก็จะกอด
กระซิบเราแล้วว่าเวลาน้อยจัง
เดี๋ยวนะคะ
อ่า
พี่ๆค่ะพี่ๆได้ร่วมหอกันเอ่ยแล้วเนาะเสร็จแล้วคนนี้พี่ถาวรกับพี่ติ๋มแล้วก็พี่แอะกับพี่หมอหานได้ร่วมหอกันเอ่ยเรียบร้อยทีนี้เราจะมาแบบ
หน้า
shortcut เข้าเรื่องเลยค่ะการที่มีคู่รักที่เป็นชาวหอเนาะ มันดียังไง มันมีคุณค่าแบบไหนยังไงบ้างอยากจะให้พี่ๆช่วยเล่าให้เราและทางบ้านฟังแบบสั้นๆนะคะเพราะว่าเรามีเวลาน้อยแล้วพี่ถาวรคะเชิญค่ะ
ครับ <coughs> คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งสองคู่มีความเหมือนกันหลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือฝ่ายชายเนี่ยอายุมากกว่านะครับก็คือเป็นรุ่นพี่เห็นไหมฮะผมก็ถือสิทธิ์ในความเป็นรุ่นพี่ นะบอกเลยบอกว่าตั้งแต่แต่งงานกันเนี่ยบอกว่าผมจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดเพียงคนเดียวในบ้าน เรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหญ่ต้องให้ผม แต่ถ้าเรื่องเล็กๆทำไปเลยไม่ต้องบอก
แล้วมีเรื่องใหญ่บ้างไหมฮะเรื่องใหญ่ตอนนี้มีไหมครับผม
เนี่ย ไม่เคยมีเรื่องใหญ่เลย
โอเคครับผม
มันอยู่ตรงนี้
ซื้อบ้านเรื่องเล็กทำไป
อ่า
โอเค
ซื้อรถเรื่องเล็กทำไป
ทำไป
อ่า
ค่ะ
สงครามโลกเมื่อไหร่ผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่มีความขัดแย้งกันเลยนะด้วยวิธีการอย่างนี้
อ๋อค่ะ
นะฮะ แล้วก็ คือต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับความเป็นหอไหมแต่ว่าติ๋มเขาจะมีความเป็นศิลปะนะฮะศิลปะก็คือต้องบอกว่า มีเป็นคนที่เจตนาดีแต่ประสงค์ร้ายอย่างมีศิลปะ นะครับ
<laughs>
ก็จะบอกว่า <laughs> เขาจะจัด เดี๋ยวเสริมเนาะ เขาจะบอกว่าผมเนี่ยงานเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความสะดวกสบายนะฮะเขาจะจัดเงินใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ให้
อ
ผมืไม่ต้องไปกังวลเช้าก็หยิบกระเป๋าสตางค์มาแล้วก็ออกไปทำงานได้เลยเพราะฉะนั้น
ม
จะจัดแบงค์ไว้ให้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพอกลับมาบ้านเขาก็จะดูว่าใช้ไปเท่าไหร่เขาก็จะเติมให้ จะเอาเท่าไหร่ก็บอกมาแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกวัน ไอ้ผมก็บอกก็ดีเหมือนกันดีว่าเราก็สะดวกดีกว่าจะรู้ตัวว่าเขาควบคุมพฤติกรรม ได้อย่างสมบูรณ์แบบใช้ไปเท่าไหร่รู้เลยนะแล้วอยู่ดีๆมีรายจ่ายงอกเขาก็รู้ก็โดนไปหนึ่งดอกแล้ว แล้วก็บอกว่าผมเนี่ย นอกจากทำงานที่บริษัทแล้วก็ยังมีรับบรรยายรับเป็นวิทยากรอยู่เพราะนั้นไม่ค่อยมีเวลาก็จะจัดเสื้อผ้าให้
อืม
ก็ดีสิเราก็ไม่ต้องทำอะไรเช้าก็ไม่ต้องคิดก็หยิบชุดที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยใส่เลย หารู้ไหมนะพอกลางคืนเขาก็ถามพรุ่งนี้จะไปบรรยายที่ไหนไหม เหตุผลก็คือจะได้เตรียมชุดให้มันแมทช์กับงาน
<laughs> ครับ
อ่า
รู้หมดไปไหน ใช่ไหมฮะเพราะนั้นโดนควบคุมเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
<laughs> ทุกเรื่องเลยนะคะ
ทุกเรื่องเลย
พี่ติ๋มแก้ตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ขอแก้ตัวนะคะ ความเป็นชาวหอเนี่ยก็คือ เรารู้กันมาตั้งแต่ตอนที่เรียน
อืมค่ะ
แล้วก็ได้เจอแล้วก็ อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ พี่ๆเขาก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่น่ารักมากเลยนะคะแล้ว ติ๋มก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่
เดี๋ยวพูดเสร็จนิดเดียวก็ไปเลย
ก็สนิทกันเป็นเพื่อนชาวเหนือด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ
พูดเสร็จผมพูดสั้นนิดเดียว
ก็ไปไหนก็ไปด้วยกันเสร็จแล้วพอมาถึงเรื่องนี้เนี่ย คือ พี่ถาวรมีลักษณะอยู่สองอย่างก็คือตามใจ ติ๋มแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเขายอม ยอมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจำยอมหรือเปล่านะคะก็คือยอมที่จะให้จัดการกับตัวเขาก็คือตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยเตรียมให้หมดเลยก็อย่างที่ว่านะคะมีอย่างเดียวที่ไม่ได้เตรียมให้คือรองเท้า ไม่สามารถจะซื้อให้ได้ ค่ะ
เพราะมันรองเท้ามันซื้อยากนะฮะ
คือไม่ยอมได้ยังไงคุมเงินหมดทุกอย่างแล้วอะ
<laughs> อะไรเนี่ยฮะมาคู่นี้บ้างพอดีพี่หมอเดี๋ยวพี่หมอจะต้องรีบไป
ค่ะ จะต้องไปแล้วค่ะ
ในทำนองคล้ายๆกันคำถามเดียวกันว่าการที่เราเป็นชาวหอมาก่อนเนี่ยการครองคู่กันเนี่ยหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยระหว่างคู่พี่หมอกับพี่แอนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผม
อืม
คือผมมีความรู้สึกว่า ความใกล้ชิดของความเป็นชาวหอเนี่ยนะครับนะฮะมันเกิดความผูกพันขึ้นมานะฮะรู้สึกว่าเราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยกัน ความใกล้ชิดผูกพันเนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะชาวหอหญิงนะครับเราผูกพันกับชาวหอชายด้วยกันเพราะฉะนั้นความรู้สึกอันเนี้ย มันก็เลยผูกพันว่า เรามีความผูกพันมากกว่า คนอื่นนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เราพบกันบ่อยๆนะครับของชาวหอไปค่ายเอ่ยอะไรพวกนี้มันทำให้ความผูกพันเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใหญ่เท่ากับในคณะจริงๆเพราะฉะนั้นความผูกพันผมว่าความเป็นชาวหอนี่แหละครับมันทำให้ ความรู้สึกเนี่ยมันผูกพันกันอยู่มาตลอดเพราะฉะนั้นคิดว่ายังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดแหละครับนะฮะ
ใช่
ค่ะก็เป็นความอบอุ่นเนาะใกล้
ใช่ครับ
ครับ
ชิดแล้วก็แบบไม่ใหญ่เหมือนที่คณะที่พี่หมอบอกค่ะ
ผมรู้สึก อืม
พี่แอ๊ะค่ะ
ก็อย่างว่าเป็นชาวหออย่างที่พี่หานว่าผูกพันน่ะนะคะ ก็ต้องบอกน้องๆนะคะน้องๆจะได้ไปทำตามนะคะ <laughs> เรายังนอนกอดกันทุกคืนนะคะ
โอ้ย แหมเขินอ่ะ
เขินน่ะ
<laughs> แล้วพี่ต้องมาทำงานกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะพอไปถึงพี่หานก็จะต้องมารับที่รถแล้ว
ครับ
มีดอกไม้แล้วก็มีดอกไม้
ก็มากอดนะคะ
อ๋อหวานจังเลย
แล้วพี่หานบอกว่ารับแล้ว
และมีดอกไม้ให้อยู่ตลอด
มีดอกไม้ด้วย
ที่บ้านมีสวนเยอะนะคะรุ่ง
ดอกไม้รับ
ครับ
เช้าพี่หานก็จะไปเด็ดดอกไม้แล้วก็มาเหน็บให้ที่หู
โอ้โห
โอ้
คืออาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กันสองคนด้วยนะคะลูกก็มาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย
หวานมาก
ครับ
ก็เลยเป็นอะไรที่ขาดกันไม่ได้เลยค่ะ
อืม
อ
ครับ
ต้องโทรืศัพท์3
ม
ทุ่ม 4 ทุ่มคือจะต้องเป๊ะเป๊ะต้องโทรศัพท์หากันนะคะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ก็เป็นอะไรที่อยากให้น้องเอาตัวอย่างนะคะว่า ลูกก็จะเป็นแบบนี้ลูกก็จะเป็นเหมือนพ่อแม่เป็นนะคะไม่ทะเลาะกันแล้วก็แต่พี่ชอบใช้พี่หานนะไม่เหมือน <laughs> เช่นสมมติพี่อยู่ข้างบนบ้านแล้วพี่อยากจะได้ของข้างล่างเนี่ยพี่บอกป้าไปเอาให้หน่อยอะไรเงี้ยพี่หานก็ไปเอามาให้อะไรเงี้ย
เออ <laughs>
คือเขาจะ คือเขาบริการพี่อะค่ะมากกว่าพี่
ครับครับ
ค่ะ
บริการเขา ค่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
โอ
เสียดายจัง้เลยที่เวลาเราน้อยมาก
ย ครับ
พี่ถาวรพี่ติ๋มพี่แอ๊ะพี่หมอหานนะคะเป็นตัวอย่างความรักที่มั่นคงหวานมากลมสื่อรักนี่คือแบบโดยแท้ทรูเลยนะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ
ครับผม
ท่านใดจะถามต่อขอเชิญถามที่แบบว่าหลังไมค์ได้เลยนะคะกับความรักของพี่ทั้งคู่นะคะ
ครับผม ครับผม
กราบขอบพระคุณมากๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่หมอโทรศัพท์
ใจประกบกัน
ด้วยครับด้วยฮะ โอ้โห เราดูเหงาไปเลย
เราเหงาไปเลยเราทำงี้แล้วกัน
ฮาลังเซโยอายิโนโมโตะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ถาวรขอบพระคุณพี่ติ๋มขอบพระคุณพี่แอ๊ขอบพระคุณพี่หมอหานนะคะ
ขอบคุณครับ พอ